รักกับชังทั้งสองเรื่องของโลก สวนกับโศกทุกข์กับสุขไม่ยุคไหน ปุถุชนอยู่บนดินคนสิ้นใจ ไม่มีใครหลีกพ้นสักคนเดียว ผู้ประมาทขลาดเคล้ามักเบากิจ บังเกิดผิดพลั้งพลาดก็หวาดเสียว คราวทุกโศกชิงชังตั้งหน้าเสียว ใจหดเหี่ยวควรคร่ำเพื่อรำพัน ความรักใครเสสวนสำรวนสุข เพลินสนุกหลงไหลเฝ้าไฟฝัน สอสำแดงแก้งเหตุสังเกตกัน เห็นเชิงชั้นภายนอกอันออกดี คนใจอ่อนตอนชังทั้งทุกโศก จะมองโลกไร้ค่าสิ้นราศี มองชีวิตคิดเห็นเป็นกาลี อยากหลบหนีโลกาฆ่าตัวตาย บางทอดถอนนอนสมระทมจิต ไม่คุ้นคิดเหตุผลและขวัญขวาย จิตเลื่อนลอยปล่อยตนบนบ้านปลาย กราบแรงร้ายถมทับยุบยับลง ยามรักใครสวนสุขสนุกสนาน แสดงการรื่นเริงและเลิงลง ลืมฐานะก่อนเก่าลืมเผ่าพง อวดทนงบ้าเบ่งถ้าเก่งเกิน จะชิงชังตั้งอริพวกติทัก ชอบเข้าพักพวกพ้องซ่องสรรเสริญ อยากฟังคำสอพรอพูดย่อยืน ตนดำเนินชั่วช้าให้ว่าดี คนอ่อนแอนิสัยใจกลับกรอก มันลวงหลอกเสียหายร้ายกว่าพี หลอกลวงตนลวงท่านงานอัปลี ถึงคราวมีอำนาจองอาจหนัก ทำเย่อหยิ่งพยองพองขนหัว พวกชนชั่วสรรเสริญสูงเกินศักดิ์ จิตอ่อนเคราเมามัวให้ชั่วชัก ไปหลงปรักตมติดจนมิดกาย พวกมืดมนโมหาก็รู้สึก ก็ตกลึกไปผุดห่างจุดหมาย ทำชั่วติดคิดจะกลับก็อับอาย ยอมทนตายไร้เกียรติเสนียดคน ผู้มีจิตหนักแน่นเหมือนผ่านพบ รักสวนศพสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล ไม่เห่อเหิมรู้เจียมเสงี่ยมตน จะมีจนคนเราเกียรติเท่ากัน มีวาสนาฐานันคนสรรเสริญ ไม่อเหินมาจากภาคสวรรค์ ยังเดินดินกินนอนหนเว้นวัน เยี่ยงสามัญชนอื่นดเดินไป คราวประสบพบชังทั้งทุกโศก เสื่อมสิ้นโชคจิตมั่นมิหวั่นไหว ใช้ปัญญาติตรองประคองใจ พินิจไตรลักษณ์เห็นเป็นธรรมดา อันความรักยั่งยืนอย่าขืนหวัง เพราะความชังมันจะหวนทบทวนหา เมื่อความรักหักหลังแล้วชังมา เปลี่ยนเวลาสลับถมทับใจ วันนี้ชวนสวนเสหากล้อง พรุ่งนี้ต้องเทเวศชนิดไหล ปวงประชาสามัญก่อนบรรลัย ต้องหัวเราะร้องไห้กันหลายคราว ยามเป็นสุขทุกสางจะจางหาย พอสุขคลายทุกแทนดุลลาว มันทิ่มแทงสุดทนกมลราว จะแตกร้าวรานในใจระทม ธรรมดาในโลกีมักมีสอง ชีวิตต้องพบผ่านทั้งหวานคม กระแสโลกโชคมนุษย์ผุดหรือจม เพราะโง่งมหรือมีปริชาชาญ คนโง่เขลาเบาปัญญาก็พาคราด คนฉลาดก็จะพาแกล้วกล้าหาญ เรื่องโลกีดีร้ายใช้วิจารณ์ รู้เหตุการณ์ตามกฎจะหมดกลัว จะรักชังสูญโศกหรือทุกข์สุข มีเจ้าจุกเหงาหยิบไม่ยิ้มหัว พยายามอบรมบ่มจิตตัว ไม่เมามัวประมาทพลัดพลั้งเอ่ย